We are honored to welcome you to the Bangkok International Motor Show 2025.
สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่บูธของ TDE นะครับที่ตรงฟอรัมฮอลล์4นะครับ Impact เมืองทองเนี่ยนะฮะด้านหลังนี้เห็นโลโก้ชัดเจนเลยนะนี่คือบูธของ TDE ครับหรือว่า Thailand Diecast Expo นะครับซึ่งจริงๆแล้วงานนะครับเราจะเริ่มวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคมนี้นะครับแต่สำหรับภายในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการนำบูธมาจัดที่นี่เพื่อบอกทุกคนนะครับให้รู้ว่าเราจะมีงานใหญ่ก็คือ Thailand Diecast Expo เนี่ยกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับส่วนคำว่า Thailand Diecast Expo เนี่ยมันคืองานอะไรคำว่า Diecast เนี่ยก็คือรถโมเดลเนี่ยแหละครับเป็นรถเหล็กเราอาจจะคุ้นเคยกับพวกรถเหล็กแบรนด์ต่างๆที่มีนะครับเราก็เลยจัดเป็นชื่อ Thailand Diecast Expo ขึ้นมาเลย ซึ่งภายในงานนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นมันก็จะเป็นงานในสายในเชิงแบบ hobby งานสะสมงานโมเดลก็จะเน้นไปในแนวทางของพวกโมเดลรถซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งงานนี้ปีนี้เนี่ยถือว่าเราได้รับการตอบรับมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า งานนี้เนี่ยเราเน้นไปที่ตัวแบรนด์ของผู้ผลิตโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นแบรนด์จากทางทั้ง ไต้หวันฮ่องกงอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับใครที่เล่นรถโมเดลเนี่ยจะรู้ดี เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ยนะครับพวกรถโมเดลพวกนี้ที่เป็น die-cast รถเป็นสเกล1:64เนี่ยนะครับจะไซส์ประมาณขนาดนี้หรือเราเรียกว่าเป็นพวกรถโทมิก้ารถฮอตวิวอะไรเงี้ยประมาณนี้หนึ่งก็คือ1:64นะครับแล้วก็จะมีอีกหลากหลายสเกลนะครับ1:32 1:24 หลากหลายสเกลเลยที่ได้เจอในงานนี้นะครับแล้วก็พูดถึงว่าเรื่องงานโมเดลใหม่ๆเนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ และที่สร้างขึ้นมานะครับซึ่งปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับงาน die-cast ที่เป็นรถที่ผลิตออกมาจาก งานโลหะจำพวกตะกั่วผสมอะไรพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกงานที่เป็นเรซินงานอะไรต่างๆซึ่ง งานก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยอย่างมาดูตัวอย่างนะครับนี่ก็จะเป็นงานในสเกล1:64 อันนี้เป็นของ Majorette นะครับซึ่งก็จะเป็นสปอนเซอร์ที่จะเข้าไปร่วมในงานของเราด้วยนะครับงานนี้มีสปอนเซอร์เข้ามาหลากหลายเจ้านะครับอย่างทางฝั่งนี้เองเนี่ยนะครับใครที่เข้ามาดูนะฮะงานนี้เป็นงาน limited มากเลย แล้วก็หาดูยากมาก อันนี้จะเป็น งานของทางเฮงกลาดนะครับซึ่ง สรรสร้างโดยสยามโมยิ้มเนี่ยนะครับ เป็นงาน figure เป็นงานโมเดลรถทำสีอะไรขึ้นมาต่างๆนะครับก็จะมีความน่าสนใจที่หลากหลายมาก แล้วก็มาดูทางฝั่งนี้กันบ้างครับ ที่บูธตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นงาน limited ของทาง Pop Race มาให้ด้วยนะครับเนี่ยมี 3 คันตรงนี้รายละเอียดดีมากเลย เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะครับ งานรถในสเกล1:64 เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดมากขึ้น มีของตกแต่งมากขึ้น ซึ่งของตกแต่งต่างๆ บางทีก็จะทำมาเป็นพวกงานเรซินนะครับหรือว่าเขียนแบบเป็น 3D มาเพราะฉะนั้นรายละเอียดเลยจะค่อนข้างมีความสมจริงมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ก็มีเนี่ยพวกงาน figure งานโมเดลต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกสเกลโมเดลที่เป็นใหญ่ขึ้นมานะฮะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับหลากหลายราคาให้มาเลือกเป็นเจ้าของกัน อย่างฝั่งนี้ก็มีทางของ Mini GT นะครับ Ignition Model ด้วยนะครับแล้วก็ภายในงานนะครับส่วนของผู้สนับสนุนหลาย ๆ เจ้าเนี่ยอย่างฝั่งนี้ด้วยนะครับบางกอกฮอตรอดด้วยเหมือนกันนะครับเราก็จะได้เห็นงานของเขาที่งานของเราด้วยนะครับเตรียมตัวเลยฮะเก็บตังค์ไว้เลยยังไงไปที่งานนี้เสียตังค์แน่ๆ <laughs> นะแล้วก็ที่สำคัญคือภายในงานของเราเองเนี่ยนะครับเรายังมีพวกนี่ จำเป็นต้องมีนะ นี่เป็นเสื้อของงานเลย TDE Diecast Expo นะครับราคามาช้อปปิ้งกันได้เลยที่นี่แล้วก็ยังมีเสื้อของทางHot Rod Custom ไปด้วยแล้วนอกจากนั้นก็มีแบบ ของ souvenir ต่างๆของที่ระลึกต่างๆของทางกรังปรีสเปกตรัมด้วยและที่แน่นอนที่สุดก็คือ เวลาเราเป็นงานแบบ die-cast อย่างเงี้ยนะครับ อาจจะคิดแค่ว่าโอ้มันเป็นแต่งานโมเดลรถอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วมีโมเดลรถแล้วก็ยังมีรถที่เป็นของจริงนำมาโชว์กันภายในงานด้วยเพราะนั้นภายในงานนี้นะครับเรานอกจากจะได้เห็นรถโมเดลแล้วเรายังได้เห็นรถคันจริงอีกด้วยนะครับซึ่ง ใครที่ชอบสะสมรถโมเดลเนี่ยบอกเลยว่า Thailand Diecast Expo เนี่ยคนต้องมานะครับ แต่ว่ามาดูกันที่บูธของเราตรงนี้กันก่อนนะครับมาทางฝั่งนี้กัน วาร์ปมา ฝั่งนี้ก็เป็นงานโมเดลของทางเคียวโชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างมีความละเอียดมากพอสมควรเลยด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากด้วยนะฮะ ถัดมามีอะไรนี่เป็น Pop Race ฮะ Pop Race ครั้งนี้เนี่ยนำตัวรถต้นแบบมาให้เราดูเลยนะครับซึ่งรถต้นแบบพวกนี้เนี่ยดูจากโครงสร้างอะไรต่างๆแล้วน่าจะเป็นงานจำพวกเป็นงานเรซินนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยสวยมากๆนอกจากนั้นใครที่เล่นรถมาก่อนอยู่แล้วก็จะรู้จักครับ Inno 64 นะครับหรือว่า Inno 64 นั่นเองนะครับมีมาด้วยแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับหลายคนรู้จักกันดีนี่คือ Mini GT นะฮะ Mini GT ก็ถือว่าทำรถออกมาได้มีความละเอียดสมจริงด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นทาง BMC นะครับซึ่งเขาจะมีหลากหลายสเกลนะในสเกลใหญ่ก็มีเป็น1:64 ก็มีด้วยเพราะนั้นในงานนี้เองเนี่ยเราจะได้เจออะไรกันที่หลากหลายมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งของหนังเฮงกลาดแล้วก็ สีอย่างที่บอกเวลาที่เราไป ทำงาน โมเดลรถต่างๆเนี่ยเรื่องสีนี่สำคัญอันนี้เป็นถักของสยามโมยิมนะครับนี่เป็น product ใหม่ที่เขาทำมาด้วยเป็นสีผสม แล้วก็พร้อมใช้งานเลยซึ่งปกติแล้วเนี่ยสีเนี่ยเราจะต้องเอามาผสมอะไรต่างหากนะฮะผสมกับทินเนอร์อะไรต่างๆแล้วก็มาพ่นกันแต่ว่าอันนี้เป็น product ใหม่ที่ทางสยามโมยิมเขาทำมาเป็นพิเศษเลยเขย่าใส่ airbrush แล้วก็พร้อมพ่นพร้อมใช้ได้เลยนะครับ สำหรับที่ตรงบูธตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมี Product อื่นๆขายอีกเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกรถโมเดลไซส์เล็กสเกลเล็กสเกลใหญ่นี่มีหมดงาน limited อะไรก็มาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นของ My Diecast ก็มาด้วยนะครับ Majorette ก็มากันนะครับ S5 Studio ก็นำของมาขายด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางซอย5กะลาดนี่เขาก็จะมีเป็นงาน custom งานที่ทำมาเป็นงานฝีมือโดยเฉพาะก็มีด้วยนะครับบอกเลยว่างานนี้ Thailand Diecast Expo ที่จะจัดขึ้นเนี่ย จะยิ่งใหญ่กว่านี้อันนี้เราจัดมาพอเป็นน้ำจิ้มให้พอได้เห็นว่าในงานเนี่ยเราจะได้พบกับ อะไรยังไงกันบ้างนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ นอกเหนือจากเรื่องของงาน โมเดลอะไรต่างๆแล้วเรายังได้เห็นตัวรถจริงๆรถแต่งจริงๆด้วยแล้วก็จะได้พบเจอกับผู้ผลิตเป็นค่ายผู้ผลิตหลักๆเลยนะครับแถบๆนี้เนี่ยในงานในนี้สามารถเลือกช้อปปิ้งได้เลยนะนี่ก็จะเป็นร้านค้าที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราด้วยกันนะครับเป็น partner ด้วยกันนะหลายๆเจ้าบางคนอาจจะพอเห็นหน้าคุ้นเคยกันไปแล้วนะครับก็ถือว่ามาลองช้อปปิ้งกันดูนะครับ ผมว่าเพลิดเพลินกันดีนะครับ ทางนี้อีกยังไม่พอเมื่อกี้บอกไปหลากหลายค่ายแล้วใช่ไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ ทำทั้งงาน diorama ด้วยนะครับแล้วก็งานรถสเกลด้วยนั่นคือไทนี่นะฮะ ไทนี่ก็นี่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ ทำของออกมาค่อนข้าง ได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะว่ามีงานที่ค่อนข้างมีความหลากหลายและที่พีคสุดอยากให้ทุกคนมาดูอันนี้ครับ เวลามีรถเหล็กแล้วเนี่ย ถ้าจะอยู่ให้มันเจ๋งเนี่ยมันจะต้องมีงานฉากหรืองาน diorama กันด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานฉาก diorama ที่เราเอามาโชว์กันด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นงานของทางแบรนด์สติกเกอร์นะครับ เอามาโชว์ให้เราดูกันด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีงานพวก figure อะไรต่างๆที่เป็นตัวคนเลยพวกนี้นะครับจาก Ninety One นะครับซึ่งก็เป็นน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยแหละที่ สรรสร้างงานโมเดลขึ้นมาเพราะว่าเวลาที่เรามีงานตัวรถโมเดลเนี่ยนะครับสวยๆแล้วเนี่ยมันวางอยู่เฉยๆมันก็ไม่สวยใช่ไหมเพราะงั้นมันต้องมีงานฉากพอมีฉากมีอู่มีอะไรใส่เข้ามาปุ๊บ มันไม่มีคนมันก็จะเหงาไปเพราะนั้นก็ต้องมีงาน figure คนต่างๆเหล่านี้เสริมเข้ามาด้วยแล้วจะทำให้ ตัวงานเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็อยู่กันได้ทั้งวันเลยเนี่ยแหละครับแต่รับรองว่าที่งานภายในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยงานฉากโมเดลนี้เราจะเห็นมาอีกเพียบเลยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังสนใจนะครับอยากจะเข้ามาวงการนี้บอกเลยมาเถอะสนุกแน่ๆเพราะว่า อย่างในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นี้ที่ฟอรัมฮอลล์ 4เนี่ยนะครับเราจัด พื้นที่ในส่วนของ TDE หรือว่า Thailand Diecast Expo ตรงนี้มาเนี่ยเพื่อเป็นน้ำจิ้มเพื่อสื่อสารให้ทุกคนรู้ว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ 19 และก็ 20 กรกฎาคมนี้นะฮะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวได้เจอกันแน่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยงานนี้เข้าฟรีไม่ได้เก็บค่าเข้านะเพราะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยบอกเลยงานนี้ไปเนี่ยต้องเสีย เสียแน่ๆ เสียตังค์แน่ๆ ผมพูดเลยนะฮะ <laughs> เอาละครับ ก็เชิญชวนกันมาดูนะครับที่ฟอรัมฮอลล์4นะครับกับบูธของ TDE หรือว่า Thailand Diecast Expo กันนะครับ เรายังจัดไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับ มาแล้วก็ถ้ามาเจอกันแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ มาพูดคุยกับทีมงานกันได้ว่าภายในงานจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง หรือถ้าอยากจะมาสนับสนุนเราก็เชิญเลยนะครับได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปลืมกดติดตามกด subscribe กันให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับงานฉากโมเดลเจ๋งๆ แบบนี้ สวัสดีครับ